ไปดู ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์นะครับ โดนตำรวจจับแต่ปรากฏว่าหนีครับ
เลย ตำรวจไม่ได้กลัวนะธรรมศาลาเคลียร์ได้
อาจจะเอานี้ก่อนไหม จะเอาธรรมศาลาก่อนใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้
เจ้าของจริงเปล่าหรือเจ้าไส้เปล่า
พี่ไม่มีตำรวจ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมานี้ก่อนเลยไหนๆภาพขึ้นมาแล้วนะครับนี่คือเหตุการณ์
ฮะ
พี่ไม่มีตำรวจพี่มีพี่เป็นเด็กปั๊มธรรมดา
ภาพในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับย่านธรรมศาลา
ก็แล้วยังไงอ่ะ
แล้วน้องเป็นอะไร
กรุงเทพมหานครครับเหตุการณ์นี้
ฮะ
แล้วลูกค้าเป็นอะไร
ตัวของพนักงานปั๊มน้ำมันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังนะฮะ
มันมอไซค์ก็ดีไม่มีปัญญาเปิดเลี้ยงควาย
มีลูกค้าครับเขาเข้ามาเติม
เหรอคะ
รู้ป่ะลาออกทำงานซะมึงอ่ะ
น้ำมันแต่ปรากฏว่า ตัวของคู่กรณีที่เป็นพนักงานเนี่ย
แต่พรุ่งนี้มึงเจอกูเดี๋ยวกูมาผู้จัดการมึงแน่
เขาเหมือนเขาจะพยายามไปเปิดไอ้ฝาถังน้ำมันเพื่อจะเติมน้ำมันให้นะฮะแต่เปิดไม่ออก
ค่ะค่ะ พบได้เลยค่ะ เออไม่ต้องจบค่ะลูกค้า
และพอเปิดไม่ออกปั๊บลองดูนะฮะว่าเขาเจออะไรครับ
แค่นี้เราไปทำหน้าทำตา
พี่ไม่ได้ทำตาอะไร พี่ไม่เอายังไงน้องจะเอายังไงกับพี่คะ
เอาเลยเอาเลย ตำรวจไม่ได้กลัวนะธรรมศาลาเคลียร์ได้เอาเดี๋ยวกูจับเจ้าของจริงเปล่าหรือเจ้าไส้เปล่า
ค่ะได้ได้ได้ พี่ไม่มีตำรวจ
ฮะ ฮะ
พี่ไม่มีตำรวจพี่มีพี่เป็นเด็กปั๊มธรรมดา
ฮะ ก็แล้วยังไงอ่ะ
แล้วน้องเป็นอะไรคะ
ฮะแค่แค่ถังน้ำมันมอไซค์ก็ดีไม่มีปัญญาเปิดไปเลี้ยงควายซะรู้ป่ะ
แล้วลูกค้าเป็นอะไร หรอคะ
รู้ป่ะลาออกทำงานซะมึงอ่ะ
หรอคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกูเดี๋ยวกูมาผู้จัดการมึงแน่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะมาพบได้เลยค่ะ
เออกูไม่จบอยู่แล้ว
ไม่ต้องจบค่ะลูกค้า
แค่นี้เราไปทำหน้าทำตา
นี่ ดูนะฮะ
ตาอะไร
โอ้โหเล่นงาน พนักงานอ่ะดูวงจรปิดบ้างนะครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งตอนที่มีปัญหากันนะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมันตรงริมถนนบรมราชชนนีนะครับในเขตทวีวัฒนาพื้นที่ของสน.ศาลาธรรมเอ่อขอไปธรรมศาลานะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของป้านัทนะฮะพนักงานแคชเชียร์ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะฮะเขาบอกว่าตอนนั้นลูกค้ามาครับสวมชุดเหมือนกับเป็นกาดนะยังยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันแล้วพนักงานปั๊มไม่อยู่ฮะป้านัทก็เลยอาสา มาช่วยครับมาเปิดฝาถังน้ำมันให้แต่เปิดไม่ออกครับเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกป้านัทก็เลยกลับไปนั่งต่อที่ห้องแคชเชียร์แล้วสุดท้ายพนักงานปั๊มก็มาก็เปิดได้ครับแต่ปรากฏว่าหนุ่มกาดเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมของป้านัทที่มาช่วยเปิดฝาถังแล้วเปิดไม่ออกแล้วก็กลับไปนั่งเขาไม่พอใจฮะเขาก็เลยเดินไปด่าทอฮะตามในคลิปเลยนะครับแต่ประโยคที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือฝาน้ำมันแค่นี้ไม่มีปัญญาเปิดอ่ะลาออกไปเลี้ยงควายเขาบอกงี้นะฮะ โอ้โหแล้วจังหวะที่ป้านัทเผลอเนี่ยปรากฏ
ศาลาเคลียร์ได้
ค่ะได้ได้ได้
ว่าหนุ่มคนนี้กระชากคอ
เจ้าของจริงเปล่าหรือเจ้าไส้เปล่า
พี่ไม่มีตำรวจ
เสื้อป้านัททำให้ป้านัทเนี่ยหน้าไปกระแทกคอประตูนะครับ
พี่ไม่มีตำรวจพี่มีพี่เป็นเด็กปั๊มธรรมดา
ฟันหักไปสามซี่ฮะ และป้านัทแจ้งความแล้ว
ก็แล้วยังไงอ่ะ
แล้วน้องเป็นอะไรคะ
นะครับ ดูภาพบรรยากาศโรงพักสน.ธรรมศาลาล่าสุดครับสองฝ่ายเข้าพบตำรวจเลยครับทั้งป้านัทแล้วก็ทั้งฝั่งลูกค้าที่แต่งตัวเหมือนกาดนะฮะ
แล้วลูกค้าเป็นอะไร
เห็นบอกว่าเบื้องต้นอ่ะให้ฟังป้านัทก่อนป้านัทบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงๆ เอ่อผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย ไม่พอใจกับการทำงานของป้านัทนะครับไม่พอใจกับการทำงานของป้านัทแต่ต้นเรื่องจริงๆมันมาจากแค่ป้านัทไม่สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้แล้วเขาไม่พอใจ แล้วก็ถึงขั้นไล่ให้ไปเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านเออแล้วก็ด่าด้วยคำที่รุนแรงซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรทางฝั่งของคู่กรณีเลยนะครับแต่สุดท้ายฝั่งคู่กรณีที่เหมือนกาดเนี่ยเขาไม่จบ เราเนี่ยไปอยู่ในตู้แคชเชียร์แล้วยังลากกระชากคอเสื้อเนี่ยจนปากกระแทกประตูเนี่ยจนฟันหักเลยอ่ะลองฟังดูหน่อยนะครับ
แล้วเขาให้พี่เปิดฝาถัง พี่ก็เปิดให้เขาไม่ได้ พี่ก็เลยเรียกน้องผู้ชายอีกคนนึงมาเปิด แล้วเขาก็ไม่พอใจที่พี่ไม่เปิดให้เขา เขาก็บ่นให้พี่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการต่อว่าพี่ ก็คือว่าประมาณว่า เอ่อฝาถังแค่นี้เปิดไม่ได้กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นั่งกินเงินเดือนเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกเขายังไม่กระชากค่ะ พี่ก็เลยเข้าแคชเชียร์เพื่อหลีกเลี่ยงการแบบว่ามีเรื่องทะเลาะกัน พี่ก็เลยปิดประตูแล้ว
ดูภาพตอนตอนฝั่งกาดมาหน่อยฮะฝั่งกาดกาดได้มาแล้วนะฮะมาที่สน.ธรรมศาลาแล้วนะฮะทั้งสองฝ่ายก็คือป้านัทแล้วก็กาดตอนนี้คุยกันอยู่นะฮะโดยมีคนกลางคือตำรวจนะครับยังไกล่เกลี่ยกันอยู่แล้วป้านัทที่น่าสงสารแกคืออะไรไหมฮะเมื่อสักครู่นี้แกสวมแมสหน้ากากอนามัยตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแกกลัวโควิดหรืออะไรอันนั้นก็ต้องระวังแหละแต่แกบอกฟันแกหายสามซี่ฮะแกอาย แกไม่กล้าเปิดแมสให้นักข่าวเห็นเลยครับ คือฟันหายสามซี่กลายเป็นแกไม่มั่นใจเพราะโดนกระชากคอเสื้อไปโดนประตูฟันหักอะครับนี่นะฮะ